เอาล่ะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ กับอาร์ม Noppakit อ่า อย่างวันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายที่อากาศร้อนมากนะ ประมาณ สามสิบห้า องศาเห็นจะได้นะ แล้วบวกกับวันนี้นะ โอ้โห ใส่กางเกงขาสั้นขับบิ๊กไบค์ โอ้ มันจะร้อนขนาดไหนอะ ไอความร้อนจากเครื่องยนต์มันก็ระเหยเข้ามาที่หน้าขาเราตลอดเวลาเลย อย่างร้อน ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษนะ เรื่องลม เสียงลมเนี่ย มันอาจจะเข้ามาในกล้องตลอดเวลานะ แล้วมันอาจจะดังด้วย เพราะว่านี่ก็ติดตั้งกล้อง GoPro ไว้ที่หมวก โดยที่ไม่ได้ใส่ฟองน้ำกันลมกันอะไรเลย เสียงคงจะดังน่าดูแหละ อย่างวันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยมีอะไรทำหรอกนะ เลยนึกคอนเทนต์ได้ว่าจะทำอะไรดี อย่างตอนเนี้ยรถของผมอะน้ำมันก็ใกล้หมดแล้ว ตกขีดแดงกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้ว ก็เลยอยากจะรู้เนี่ยว่าถ้าเราเติมน้ำมันเต็มถังในยุคของลุงตู่น้ำมันแพงๆอย่างเงี้ยกับเจ้า CBR 650R เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยมันจะกี่บาทกันเชียว ถังน้ำมันก็ประมาณ สิบห้า ลิตรได้มั้ง โอ้โห ร้อนว่ะ อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ ขับรถแบบนี้ อื้อหือ ทางนี้เขาห้ามเลี้ยวครับพี่ อยากจะด่าคำหยาบนะ แต่เห็นว่าออกกล้องอยู่ไง เดี๋ยวมันไม่สุภาพ <laughs> แต่เอาจริงนะ เส้นเมื่อกี้เนี้ย เขาห้ามเลี้ยวขวานะ คือเขาให้ คือว่าไง เขาให้เราไปตามทางอ่ะ เออ ถ้าเลี้ยวขวา มันก็จะชนกับรถที่เขาลงมาจากสะพานไง เออ ป้ายจราจรมันก็มีบอกอยู่นะ ยังจะเลี้ยวออกมาอีก อ่ะ มา มาเข้าเรื่องน้ำมันต่อดีกว่า อย่างวันนี้ใช่ไหม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม อ่า ใช่ป่ะ น้ำมันวันนี้ราคาก็ เก้าสิบห้า ใช่ป่ะ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ สามสิบหก บาท กับอีก ห้า สตางค์
เก้าห้าเต็มถังครับ
มา จัดมาล้นๆเลยลูกพี่ ก็อย่างที่บอกอะนะ เจ้า CBR 650R ตัวเนี้ย ถังน้ำมันมันจุได้ สิบห้า ลิตร แต่ถ้าเป็นตัว CBR หกร้อยห้าสิบ เอฟ อะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ลิตรมั้งถังน้ำมันอะ
เดี๋ยวสแกนจ่ายนะ
โบโทชูนั่นแหละบาบอชอแค่นี้ไม่ได้ใช้อะไรหรอก
อ่า
အခုစမကတကူလုံးမယ်လဲသူ့လုံးပြလိုက်စမကတ ကူတွားယူပြလိုက် စမ မယ်လို့ခါစော တဲ့စ မပိုက်
อ้าว เขาคุยอะไรกันวะเนี่ย เขาจะเล่นผมมะเนี่ย
စမပုတ်ကတွားမယ်တောင်းလိုက်လေအသက်တခုတောင်းလာတယ်သွားပါပေးလိုက်ဒီမှာခင်ညာနေ
ใช่ไหม โอเคพอแล้วก็ได้ ก็ ห้าร้อย
ห้าร้อยสามสิบ
แค่นี้ก็ได้เดี๋ยวมันล้น
บาทเดียวเองงั้นหรอบาทเดียว
สิบสี่จุดหก ลิตร ห้าร้อยสามสิบบาท เนี่ยยุคนี้เขาไม่พกแล้วกระเป๋าตังค์อ่ะ
เอาว่าบปตทปั๊มนี่ก็
สแกนจ่ายอย่างเดียวเลย เงินติดตัวแทบไม่มีนะแต่ละวันเนี่ย โอนอย่างเดียว
มาได้ ตาไอ้บอลมาได้ครับ
ครับ อ่ะเอาละครับ มาสรุปกันเลยดีกว่า เติมน้ำมันในยุคลุงตู่ เท่าไหร่กับเจ้า CBR 650R นะ ถังน้ำมัน สิบห้า ลิตร ต่อเราก็เติมไปประมาณ สิบสี่จุดหก ลิตรนะ เพราะว่าในถังก็จะพอมีน้ำมันอยู่เหลืออีกเกือบเกือบลิตรอ่ะ ก็ตกแล้วประมาณ ไม่ประมาณหรอก ห้าร้อยสามสิบ บาทถ้วนๆเลย เป๊ะๆ อ่า สิบสี่จุดหก ลิตร ไง หนาวอ่ะ มีหนาวอ่ะ คนขับมอไซค์อ่ะ อย่างบิ๊กไบค์เนี่ย ค่าน้ำมันโคตรแพงเลย ตกลิตรละ สามสิบหกบาทจุดห้าสตางค์ แทบร้อง เอาล่ะครับ แล้วสำหรับใครครับที่แวะผ่านเข้ามาเจอคลิปเนี้ย ยังไงก็ฝากกดไลค์หรือไม่ก็จะเป็นพระคุณมากเลย กดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย